โอ้โห คมชัดสุดๆไปเลยจ้า อยู่กับลูกค้าติดตั้งจอ Android กันอีกแล้วนะคะ คันนี้เลือกใช้สเปคท็อปสุดไปเลยนะคะ Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core สองจุดศูนย์ หน้าจอ ทู เค จ้า ได้ทั้งความแรงนะคะ แล้วก็ความคมชัดของหน้าจอที่พิเศษขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง Netflix ต่างๆ บอกเลยว่าฟินมาก ทั้งภาพทั้งเสียงนะคะ ครบวงจร ตัวนี้ก็จะไม่มีปุ่มบนหน้าจอเลยนะคะ ทุกอย่างจะทัชสกรีนบนหน้าจอทั้งหมด แอปพลิเคชันก็มีมาให้หลากหลายเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า Look ที วี นะคะ YouTube YouTube ไม่มีโฆษณา Netflix นะ หรือว่า Google Map นะคะ ดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store เหมือนเดิม ตัวปรับตั้งค่าเสียงนะคะ ก็มีมาให้แบบละเอียดยิบเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ใช่จอ ทู เค นะคะ ยังไงภาพที่เราเปิดออกมาเนี่ย ก็จะไม่ได้ความคมชัดแบบนี้นะ สวยงามมาก ชอบอะไรท็อปๆ ขอให้บอกนะจ๊ะ เปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง กดปุ๊บมาปั๊บ เพราะว่า ซี พี ยู ตัวแรงสุดเลย
ส่งเสียงได้ไหมจ๊ะ ผลงานเพลงเพื่อชีวิต ชีวิตไทย ทุกคน
control พวงมาลัยนะคะ กล้องหลังเดิม อ่า ฟังก์ชันเดิมๆนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ติดตั้งพร้อมหน้ากากตรงรุ่นสวยงามแบบนี้เลย
ไม่กล้าหลับไม่เป็นปืนน่ะไม่มีหนีไม่พ้นถ้าผัวรู้ว่าสน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดง
แบ่งใช้งานสองหน้าจอนะคะ ก็ทำได้กันทุกสเปคอยู่แล้วเนาะ
อยู่ลอ คอยส่องทุกเช้า อาบรูปลงเป็นหัวใจก็เต้นปั่นปั่นมาคนลอ
เซ็นทรัลศาลายา
กดหัวใจมองไปส่องแฟน
รวดเร็วทันใจ
ตาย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 
คำสั่งเสียงได้แป้นพิมพ์ได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ครบถ้วนเหมือนเดิม
ไม่กล้าบอกหัวไม่กล้าบอกหัวไม่กล้าบอกหัวกลัวต้องนั้นลงดินต้องลงดินต้องลงดินนะหัวใจ ในช่วงนี้หัวมา
โอ้โห
เฮ้เฮ้ในช่วงนี้
นี้ถ้าลูกค้ามีล็อกอิน Netflix ไว้นะคะ ก็จะเปิดให้ดูเนาะ แต่ว่าพอดียังไม่ได้ล็อกอินนะคะ จะให้ดูว่าคนที่ชอบดูหนังนะคะ มันจะฟินขนาดไหน ภาพคมชัดขนาดนี้
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ พรุ่งนี้พบกับมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ที่ตะวันแดงขอนแก่นนะคะ พบกับแอนด้วยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสายสามของเราได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดในตลาดตอนนี้นะคะ
เอ้าไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ
ไปแล้วจ้า
เอาไหม
ไว้จะมาอัปเดตผลงานดีๆให้ได้ชมกันอีกนะคะ
ยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าหาเขาต้องจบ
เล่นเยอะๆก็อย่าลืมเคลียร์แอปกันนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่ติดจอ Android ไป ไม่ว่าสเปคไหนนะคะ การใช้งานก็ใกล้เคียงกันเนาะเหมือนโทรศัพท์เลยที่เวลาเราเปิดหลายๆแอปนะคะ เราก็ต้องทำการเคลียร์แอปทิ้งบ้างนะคะ แล้วก็ค่อยเปิดใหม่ เต็มตามาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยากได้ก็มาดูที่ร้านกันได้นะคะ ร้านเปิดบริการทุกวันจ้า